สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกลับมาพบกับ Kru fern กชพันธ์โรจนาปานะคะ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะ Kru fern จะพาเด็กๆ มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Kru fern ก็จะมาทบทวนคำนำเรื่องบทที่ สิบเอ็ด แล้วก็จะมาสอนการเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับประโยคนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องทบทวนคำนำเรื่องอยู่เสมอ เพื่อที่ว่าเราจะได้อ่านได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งคำนำเรื่องบทที่ สิบเอ็ด เด็กดีจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้าอะไรนะอ่าหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง เด็กๆคนไหนมีหนังสืออยู่ในมือแล้วเปิดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนคำนำเรื่องกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ คำแรก ตออึกอตึก นอองอนองไม่โทน้อง ลอเอียวอเลียวไม่โทเลี้ยว หอลอโอนอหล่นไม่เอกหล่น มอไอไมไม่โทไม้ คออำคำไม่โทคำ ไม้คำ คุณครูนะคะ อยากจะเน้นให้เด็กๆอ่านแบบสะกดคำนะคะ จะได้จำพยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกดได้ มาต่อกันเลย ทออางอทาง สออายอซ้ายไม่โทซ้าย ทางซ้าย ทออางอทาง ขอวออาขวา ทางขวา อ่าพออะพะ ยออุงอยุง พะยุง คำนี้คุณครูเคยให้เขียนคำอ่านเอาไว้แล้วนะคะ ต่อไป ออาอา ชออีพอชีพ อาชีพ หออกกอหก ลออกมอลมไม่โทล้ม หกล้ม รออกมอรมไม่เอกร่ม รออือนอนรืนไม่เอกรื่น ร่มรื่น ต่อไปคำนี้คำว่าอะไรคะเด็กๆ อ่ากรออะกระ ปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า สออะสะ ตออางอตาง กระเป๋าสตางค์ อ่า นี่ก็เป็นคำอ่านของคำว่าสตางค์นะคะ สตางค์อ่านว่า สออะสะ ตออางอตาง อ่า มาดูคำที่เหลือกันบ้าง อ่า คำนี้นะคะ นอก เพิ่ง ครบ ภาวะ บำรุง อภัย สงบ การบ้าน ชีวิต เดือดร้อน ชุมชน ตนเอง อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ให้อ่านแบบสะกดคำด้วย ต่อไป ส่วนรวม เป็นห่วง เต็มแรง รักใคร่ หน้าที่ ซื่อสัตย์ อนุญาต อนุญาตไม่มีสระอีนะคะเด็กๆ กตัญญู สุจริต สามัคคี แบบฝึกหัด และประเทศชาติ ซึ่งคุณครูจำได้ว่าคุณครูให้เด็กๆฝึกเขียนคำอ่านไปแล้วด้วย เด็กๆจะต้องอ่านได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ เรามาดูการเลือกใช้คำให้เหมาะสม อ่า วิธีการเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับประโยคก็คือเราจะต้องรู้จักความหมายของคำคำนั้นนั่นเอง อ่า คุณครูจำได้ว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับความหมายของคำศัพท์น่ารู้ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูซิว่าเด็กๆจำได้ไหม อย่างเช่นคำว่า ซื่อสัตย์ เด็กๆจำได้ไหมว่าแปลว่าอะไร ซื่อสัตย์หมายถึง ซื่อสัตย์ก็คือ การไม่คดโกงนั่นเอง เห็นไหม ถ้าเด็กๆไม่รู้ความหมายเด็กๆจะใช้ได้ยังไงล่ะคะ เด็กๆก็จะต้องรู้จักความหมายของคำคำนั้นเสียก่อน ซื่อสัตย์หมายถึงไม่คดโกง ต่อไปเรามาดูซิว่าเด็กๆจะเลือกถูกไหม อ่า คำว่าสมบัติ ไม้ค้ำ ร่มรื่น แล้วก็มาดูความหมายสิ อ่า ความหมายแรก ไม้งามสำหรับยันต้นไม้ไม่ให้ล้ม ต่อไป ร่มเงาของต้นไม้ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง อ่า เด็กๆลองโยงเส้นจับคู่สิคะว่าเด็กๆจะโยงได้สัมพันธ์กันไหมระหว่างคำกับความหมาย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆเรียนไปในชั่วโมงที่แล้ว เด็กๆยังจำได้กันไหมคะ อย่างเช่นคำว่าสมบัติ มีความหมายว่า อ่า สมบัติก็คือทรัพย์สินเงินทองนั่นเอง ต่อไป ร่มรื่น ร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่น Kru fern ชอบมาก ร่มรื่นหมายถึง ร่มเงาของต้นไม้นั่นเอง แล้วก็ไม้ค้ำจะหมายถึง ไม้งามสำหรับยันต้นไม้ไม่ให้ล้มนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าพยุง กตัญญู อนุญาต มาดูสิคะ ความหมายแรก รู้คุณท่าน ต่อไป ยินยอม และประคองให้ทรงตัว เด็กๆลองโยงสิคะ ดูซิว่าจะตอบถูกไหม รู้คุณท่าน ยินยอม ประคองให้ทรงตัวมาดูซิพยุงแปลว่าอะไร พยุงก็คือ ประคองให้ทรงตัวนั่นเอง ต่อไป กตัญญูก็จะหมายถึงการรู้จักบุญคุณนั่นเองนะคะ หรือว่ารู้คุณท่านและอนุญาตก็คือยินยอมนั่นเองค่ะ อ่า คำต่อไปกระเป๋าสตางค์โหนี่ง่ายมากๆ อาชีพ ชุมชน อ่ามาดูซิ อ่าความหมาย ความหมายที่หนึ่งนะคะ การทำงานที่ไม่เป็นโทษ ได้รายได้ การทำงานที่ไม่เป็นโทษ และแถมยังได้รายได้ด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไป กลุ่มคนที่อยู่รวมกันหลายๆคน และ กระเป๋าใส่เงิน แบงก์ เหรียญ หรือว่า พวกบัตรเครดิตนะคะอ่ะเด็กๆลองโยงเส้นจับคู่คำกับความหมายสิคะ อ่าลองคิดสิ อ่าเรามาดู กระเป๋าสตางค์จะหมายถึง อันนี้ง่ายสุดๆ กระเป๋าใส่เงิน แบงก์ เหรียญ หรือว่าพวกบัตรเครดิตต่างๆ ต่อไป อาชีพแน่นอนก็จะหมายถึงการทำงานที่ไม่เป็นโทษ แถมได้รายได้ด้วย และสุดท้ายชุมชนก็คือกลุ่มคนที่อยู่รวมกันหลายๆคนนั่นเองค่ะ อ่ายังไม่หมดนะคะ สุจริต แบบฝึกหัด สามัคคี มาดูความหมายกันนะคะ อ่าการร่วมมือร่วมใจพร้อมเพรียงกัน แบบทดสอบเพื่อให้นักเรียนฝึกตอบ และ ประพฤติดีอ่าเด็กๆว่า จะต้องโยงคู่ไหนนะคะที่มันสัมพันธ์กันระหว่างคำกับความหมาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ามาดูที่สุจริต จะหมายถึงประพฤติดีนั่นเองมีเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ ต่อไปอันนี้ง่ายมากเพราะเด็กๆทำบ่อยมากแบบฝึกหัดก็คือ แบบทดสอบเพื่อให้นักเรียนฝึกตอบจะได้เก่งขึ้น และสามัคคีที่คุณครูอยากให้เกิดขึ้น นะคะกับพวกเราทุกคนก็คือการร่วมมือร่วมใจพร้อมเพรียงกันนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆยังพอจะจำกันได้ไหมคะ ทีนี้แหละคุณครูนะคะจะให้เด็กๆลองเลือกคำให้เหมาะสมกับประโยค มาดูนะ ซึ่งคำที่คุณครูให้ก็จะมีคำว่า สามัคคี เต็มใจ ซื่อสัตย์ กตัญญู อนุญาต แบบฝึกหัด ชุมชน ร่มรื่น อาชีพ แล้วก็พยุง ซึ่งเด็กๆรู้ความหมายของคำกันไปแล้ว ดังนั้นเด็กๆจะต้องเลือกคำไปใช้ในประโยคให้ถูกต้อง อ่า อย่างเช่น ประโยคที่ว่า ณทีช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยความจุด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  จะต้องเติมคำว่าอะไรดีคะเด็กๆ อ่า ณทีช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยความจุดจุดจุด เด็กๆก็ดูซิว่า คำไหนเมื่อไปเติมแล้วประโยคมันจะได้ใจความที่สมบูรณ์และก็ถูกต้อง โดยเลือกจากคำว่า สามัคคี เต็มใจ ซื่อสัตย์ กตัญญู อนุญาต แบบฝึกหัด ชุมชน ร่มรื่น อาชีพ แล้วก็พยุง อ่า เด็กๆมีอยู่ในใจหรือยังคะ มาดูนะคะว่าถูกไหม คำตอบก็คือ เต็มใจนั่นเองค่ะ อ่า ลองอ่านสิ ณทีช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยความเต็มใจ เห็นไหมคะ ประโยคสมบูรณ์ขึ้นทันทีเลย อ่า มาดูอันต่อไป อ่า ประโยคนี้นะคะ น้ำใสขอจุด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  คุณครูทุกครั้งเมื่อจะออกไปเข้าห้องน้ำ จะต้องเติมคำว่าอะไรคะเด็กๆ สามัคคี เต็มใจ ซื่อสัตย์ กตัญญู อนุญาต แบบฝึกหัด ชุมชน ร่มรื่น อาชีพ พยุง ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคน มีคำตอบอยู่ในใจและเป็นคำตอบที่ถูกด้วย นั่นก็คือ อนุญาตนั่นเอง อนุญาตก็คือยินยอมนั่นเอง อ่า มาอ่านประโยคพร้อมกัน น้ำใสขออนุญาตคุณครูทุกครั้ง เมื่อจะออกไปเข้าห้องน้ำ อ่า เด็กๆจำเอาไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนไปเข้าห้องน้ำ เออ ออกไปข้างนอกห้องเด็กๆก็จะต้องขออนุญาตคุณครูทุกครั้ง ทีนี้แหละเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานนะคะ ส่งไปให้ ใน ไลน์กลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นไฟล์ใบงานนะคะ ให้เด็กๆปริ้นได้เลย แต่เด็กๆคนไหนที่ไม่สามารถปริ้นได้ ก็ให้เด็กๆเขียนลงสมุดการบ้านก็ได้ค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียน เลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ได้ใจความนั่นเอง เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างไป ซึ่งคำนะคะก็จะมีดังนี้ สามัคคี กระเป๋าสตางค์ ซื่อสัตย์ กตัญญู อนุญาต แบบฝึกหัด ชุมชน ร่มรื่น อาชีพ แล้วก็พยุง เด็กๆที่ทำใส่ในสมุดนะคะ ให้เด็กๆลอกโจทย์ด้วย แล้วก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อย เมื่อทำงานเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ มาดูข้อหนึ่งกัน ข้อหนึ่ง โจเก็บจุดๆๆได้ แล้วนำส่งคืนเจ้าของทันที อ่า จะต้องเติมคำว่าอะไรคะเด็กๆ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อสอง เด็กๆควรมีความจุดๆๆต่อพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา เด็กๆเลือกคำไปเติมลงในประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์เลย ข้อสาม Kru fern ชอบบรรยากาศที่จุดๆๆมีต้นไม้เยอะๆ ดูซิว่าจะเติมคำไหนได้บ้างเนี่ย สามัคคีกระเป๋าสตางค์ซื่อสัตย์กตัญญูอนุญาต แบบฝึกหัดชุมชน ร่มรื่น อาชีพแล้วก็พยุง ต่อไปข้อสี่ นักเรียนควรหมั่นทำจุดๆๆเป็นประจำ เพื่อฝึกฝนตนเองให้เก่ง เด็กๆทุกคนจะต้องฝึกฝนทำอะไรนะ ถัดไปนะคะ อ่ะ ข้อที่ ห้า ทุกคนในหมู่บ้านจะช่วยกันดูแลจุดๆๆของตนเองให้มีแต่ความสะอาด เด็กๆลองเติมดูนะคะ ถ้าข้อไหนไม่ได้เด็กๆก็ข้ามไปข้อที่ทำได้ก่อน แล้วสุดท้ายแล้วมันจะเหลือคำศัพท์นะคะ ที่เอาไว้เติมในข้อนั้นได้ อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะคะ ให้ทำในข้อที่ทำได้ก่อน ต่อไปข้อหก เราทุกคนควรรักและจุดๆๆกันบ้านเมืองจะได้สงบสุข อืม เราทุกคนควรรักและจุดๆๆกันบ้านเมืองจะได้สงบสุข อ่า ถ้าข้อนี้ยังไม่ได้เด็กๆก็ลองไปทำข้ออื่นก่อน แล้วก็คำไหนที่ใช้ไปแล้วเด็กๆก็กากบาททิ้งเลย เดี๋ยวมันจะเหลือคำอยู่ไม่กี่คำให้เด็กๆเหลือเอาไว้เติมข้อที่ยังไม่ได้ เออ ข้อที่เจ็ด ภูผาและน้ำใสช่วยกันจุดๆๆเพื่อนที่บาดเจ็บ ภูผาและน้ำใสช่วยกันจุดๆๆเพื่อนที่บาดเจ็บ อ่ะ ลองดูซิว่าจะเติมคำว่าอะไร และสามข้อสุดท้าย ข้อแปด หากนักเรียนตั้งใจเรียน โตขึ้นนักเรียนจะมีจุดๆๆที่ดีเลี้ยงตนเองได้ เออ จะเติมคำว่าอะไรดีนะ คุณครูบอกแล้วว่าคำไหนที่ใช้ไปแล้ว กากบาททิ้งไปเลยนะคะ เออ ต่อไปข้อเก้า น้ำใสจะขอจุดๆๆคุณแม่ทุกครั้งเมื่อออกไปเล่นนอกบ้าน อันนี้ง่ายมากๆเลย และสุดท้าย เด็กดีต้องมีความจุดๆๆสุจริต เออ เด็กๆลองเติมนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะทำการบ้านของคุณครูได้ แล้วก็ถูกต้องทุกข้อด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ Kru fern ก็อยากจะฝากให้เด็กๆหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ เหลือเวลาอีกไม่มากนัก เราก็จะสอบขึ้นชั้นป.สาม กันแล้ว ใครที่อยากขึ้นป.สาม เด็กๆจะต้องตั้งใจ ทบทวนอ่านหนังสือตามงานที่ยังค้างค้างอยู่นะคะ ครูทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นห่วงเด็กๆทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ Kru fern ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย